กันนะทุกคน ว้าว เปิดแรกมาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคน มีไหนบ้างก็ไม่รู้ ใครอะ ตา ตาเนี่ย โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ที่ไหนครับ ไอเด็ก อุ้ย ในนี้มีอะไรอะ ตาย เราตายแล้ว มึงเล่น Free Fire เหรอ มึงยังเล่น Free Fire อยู่เหรอ มึงไม่ไปเล่นยายแกรนนี่อะ บอกเลยตบทีเดียวขี้แตกขี้ไหล สมองไม่หลุดแน่ สัตว์ เฮ้ย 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 อุ้ย โดนยายตบแล้วทุกคน ดูสิ ยายตบทีเดียวกระเด็นขึ้นหลังคาเลย ล้อเล่นนะ ข้อสอง ข้อ two ตกใจหมดเลย เออ ไม่ได้ตกใจ โอ๊ย กูอยู่แค่ตรงนี้มึงยังกัดตีนกูได้เลย เอาละ สายไฟ
ว่าไงจ๊ะชลดา
เฮ้ย อะไรเนี่ย ยายแกรนนี่
อะไรของมัน
แล้วมันโยนของใส่อะไรด้วย บอกไว้เลยว่าเอ็งไม่มีวันจับข้าได้ เพราะข้าคือเจ้าแห่งยายแกรนนี่ เดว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  I see. จะไปกลัวทำไมวะ โอ๊ย เฮ้ย อย่ามากัดตีน เจ้าหนูบ้า อ่ะ เจอท่อนไม้แล้ว ท่อนไม้มายัง มาแล้ว ทำไมเผาข้างล่างไม่ได้เหรอวะ เอ้ย yo what the hell?
อุ้ยแพงจัง
เอ้ย ไปกูโอ๊ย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  กัดตีนกูอีกแล้ว โอ้ไอ้หนูหาย ตาหลับเลย โอ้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  โอ้ my god. อย่าใช้กูเป็นทางออก เพราะกูคือขี่ม้าม้า
ตลกเหรอ ตลกเหรอ
ตุด ตั๋ว รถไฟ เราเก็บตั๋วรถไฟ ต่อจากนั้น
ไม่ต่อข้างเตียงไหม ลงมาข้างล่างเลย
ไอหุ่นต่อจากนั้น ไอหุ่นกระป๋องจะมาตรวจเราว่าเรามีตั๋วไหม
ไอเกมหุ่นกระป๋อง
และไอหุ่นนี่
ไอเกมหุ่นกระป๋องไอเกมหุ่นยนต์
และไอห่า
ไอเกมเหลี่ยม
เหลี่ยมมึงอะไอสัส
เอาก็เกมมึงเหลี่ยมไหมล่ะ ไอเกมไมค์ครับมึงแหละ อีบล็อกมึงเหลี่ยม
บล็อกบล็อกแม่มึง
เอ้า ไมค์ครับเป็นบล็อกเหรอ ไมค์ครับเป็นไอ้นี่เหรอ
ไม่ครับมัน ไม่ครับมัน
ไม่ใช่บล็อกกูต่อย
มันเป็นแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
ไม่ใช่บล็อกกูต่อย แล้วแม่เป็นบล็อกไหม กูถาม
เอ้ย
มันได้ไหม
อะไร
กูตบ
มันคือขี้ <laughs> มันคือขี้มันฟองอะ รู้ปะกูไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมา มีคนตัดต่อเว้ยเขา เขาตัดต่อให้มึงกินขี้หมา
ของฉัน
เงียบๆดิ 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 เงียบๆดิ
แหมที่มึงโวยวายล่ะ อีดอก
เออ พ่อดิ เลอเหรอ เลอ เลอ มึงเลยแล้ว
กูตดนะ ไอ้เหี้ย
ไอซีพ่อ ไอซีพ่อครับ ไอซีพ่อ ไม่ได้ไอซีพ่อไอ้นั่น
อย่าใช้จุดอ่อนของฉันยังรักเธอ สุขที่ได้มาชั่วพริบตา
นั่นละเมอ ของวิ่ง ของวิ่ง ของวิ่ง
กูตบหน้าแหก
กูนี่แหละจะตบหน้ามึงก่อน
เออ อ่ะเฮ้อ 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 เข้ามาสิ อ่ะเฮ้อ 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 อ่ะเฮ้อ
เพราะมึงเป็นเกย์
เออ
มึงเป็นเกย์
มึงสิเกย์
มึงเกย์
มึงสิเกย์
ไม่เกย์
มึงสิเกย์ มึงเป็นเกย์ มึง
มึงเป็นเกย์ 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 มึง
กูตบจริง
มึงอะเป็นเกย์
ตลกอะ
เกย์
ตลกอะ
เกย์ กูไม่ตลก ไอ้เกย์ กูไม่ตลก ตก มาต่อ EP ต่อไป